โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิล โฟร์ อิน วัน
ตอนแรกอะ พี่ก็สอบสัมภาษณ์หอที่นี่ไม่ผ่านเหมือนกันแหละแต่ว่าสุดท้าย พี่ก็อยู่มาได้ตั้งสี่ปีแหละ
พี่ทำได้ไงอะคะ
มีคนสละสิทธิ์พอดีอะเขาก็เลยเรียกพี่เข้ามาแทนเพราะฉะนั้นอย่าท้อเด็ดขาด
ก็อาจารย์เชนอะ เนี่ยอาจารย์เชนรู้ไหมคะว่า ลินอยากมาคุมหอนี้เพราะอะไรอะลินอยากตื่นมาเจออาจารย์เชนทุกวันอยากคุยกับอาจารย์เชนทุกวันเลยแล้วนี่อาจารย์เชนจะหนีไปเรียนอเมริกาแล้ว โอ้หมดกันนิพพานของฉัน
อาจารย์รินใจเย็นๆก่อนนะครับ คือที่ผมมาหาอาจารย์ในวันนี้เนี่ยก็เพราะผมมีเรื่องอยากจะขอร้อง ให้เราสองคนได้คุยกันทุกวันนะครับ
หมายความว่าไงคะ
ไม่เห็นมีคนสละสิทธิ์เลย
ไม่ สภาพแบบเนี้ยตกสัมภาษณ์หอในอะดิ ไม่มีที่นอนแหง
นี่ พวกเธอตกสัมภาษณ์หอในเหมือนกันเหรอ เอางี้ป่ะ ไปอยู่หอนอกกันเถอะ
เฮ้ยฉันเช็คหมดแล้วพวกที่ตกสัมภาษณ์แบบเราอะไปจองเต็มกันหมดแล้ว
นี่ก็ต้องไปหาที่มันไกลๆอะดิ ต้องรีบไปแล้วแหละคืนไปดึกกว่านี้รถหมดต้องนอนที่นี่แง่เลย
เฮ้ยพวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะเราเช็คเรียบร้อยแล้วว่าใต้ตึกเนี้ยเขาอนุญาตให้นอนได้
ใต้ตึกเนี่ยนะ
อืม
จริงดิ งั้นฉันจองนี้นะ
เอ้ย นี่ นายก็สอบตกสัมภาษณ์เหมือนกันเหรอ
ก็เออดิ เนี่ยรู้ไหม ที่พวกเราไม่มีที่นอนเนี่ยเพราะกักห้องส่วนหนึ่งไว้พวกลูกคนรวยไง
เฮ้ยจริงดิ ฉันว่าฉันโกงแล้วนะ ยังมีคนโกงหนักกว่าฉันอีกเหรอวะ
หมดไปเท่านั้นแหละไม่พอใจอ่ะจะโกงคืนไหม
หมายความว่าไง
ฉันได้ยินมาว่า ข้อมูลการลงทะเบียนหอในทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคอมที่ห้องพระครู ถ้าพวกเราเข้าไปแก้ชื่อได้นะ เราก็จะได้อยู่แทนพวกนั้นไง
อืมไม่เอาด้วยหรอกปลอมแปลงข้อมูลถ้าเกิดทำมาจับได้นะมีหวังโดนทันบนดีไม่ดีนะอาจจะโดนพักการเรียนก็ได้นะ
ฉันไป ใครไม่กล้าไปก็ไม่มีที่นอน
งั้นฉันไปด้วย
ไอ้กลัวโดนลงโทษก็กลัวนะแต่กลัวอยู่จะต้องอยู่หอแพงมากกว่า
ใครจะไปก็ไปใครไม่ไปก็ปล่อยมัน
ไปไปจริงๆเหรอ นี่พวกเธอไปกันจริงๆเหรอ เฮ้ยมันไม่ดีนะมันผิดกฎนะเดี๋ยวถ้าโดนทันบนขึ้นมาทำยังไงอะ เฮ้ยพวกเธอ
อาจารย์รินช่วยผมหน่อยนะครับ
เอออาจารย์เชนจะให้ลินช่วยเรื่องอะไรเหรอคะ
คือผมอยากจะทำการทดลองบางอย่างเพื่อใช้ในการเรียนต่อนะครับ ซึ่งก็มีแต่อาจารย์รินที่จะช่วยผมได้
เฮ้ย
เฮ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
เธอ เปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหมอ่ะ
เฮ้ย จะกลัวอะไรอ่ะไอ้ปีนั่นมันก็ดูต้นทางให้อยู่ไง เฮ้ย คอมเครื่องนี้แน่เลย
ว่ากันว่าเราจะเห็นความแตกต่างของแต่ละกรุ๊ปเลือดได้อย่างชัดเจนนะครับเมื่อเราจับพวกเขาเนี่ยมาอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินเนี่ยแต่ละกรุ๊ปเขาก็จะมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันไปนะครับ
เฮ้ย คอมเปิดไม่ติดอ่ะ เฮ้ย
กรุ๊ป O เนี่ยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีดังนั้นเนี่ยเขาไม่ชินกับสภาวะที่มันกดดันมากนะครับเขาก็เลยจะควบคุมตัวเองไม่ได้
เราจะทำยังไงอะถ้าคอมไม่ติดก็ลงทะเบียนไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่หอไม่ได้อยู่หอลงมาถึงที่นี่จะทำยังไงอะเนี่ย
ในขณะที่กรุ๊ป B เนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเขาก็เลยจะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา
เฮ้ยโอ๊ยไม่เอาอะโอ๊ยไม่ดีนะแบบนี้มันไม่โอเค
ส่วนกรุ๊ป เอ บี นั้นเขาจะยึดหลักเหตุผลครับ
เฮ้ย ถ้าแกทุบแล้วมันติดอ่ะเขาคงไม่มีปุ่ม power นี่ไว้หรอก
ในขณะที่กรุ๊ป A เนี่ยจะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบก็เลยมักจะตั้งสติก่อนแล้วค่อยหาทางแก้ปัญหา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน เฮ้ย ซี พี ยู ก็เสียบอยู่นะ ไฟสำรองก็เปิด โอ้ยนี่ไง ปลั๊กไม่ได้เสียบ เฮ้ยติดแล้ว
ทำอะไรกันน่ะ
อาจารย์คะ คือว่าพวกหนูขอโทษจริงๆนะคะอาจารย์ คือพวกเราแค่อยากจะอยู่หอนี้เท่านั้นเองอะค่ะ
อย่าว่าจะอยู่หอเลย ความผิดร้ายแรงขนาดเนี้ย พวกเธอทุกคนต้องพ้นสภาพการเป็นนักศึกษา
ฮะ อาจารย์คะ ยังไม่ทันเปิดเทอมเลยอะโดนไล่ออกแล้วอะมันไม่โหดไปเหรอคะอาจารย์
งัดห้องพักครู เปลี่ยนแปลงข้อมูล ลงโทษแค่เนี้ย มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
เอออาจารย์ทัศนีคะ อาจารย์คะ คือว่าคงเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ จริงๆแล้วเด็กพวกนี้ไม่ได้เข้าไปแก้ข้อมูลอะไรละค่ะ เพราะว่าพวกเขา สอบสัมภาษณ์ผ่านอยู่แล้ว
แล้วเข้าไปทำอะไรในห้องพักครู ดึกดึกดื่นดื่น
เออคือลินให้พวกเขาไปช่วยจัดเอกสารนิดหน่อยอะค่ะ พอดีลืมแจ้งพี่แช่เอาไว้ก็เลยเข้าใจผิดกันค่ะ
ถ้างั้นก็แล้วไป แต่คราวหลังอะห้ามให้นักศึกษาเข้าห้องพักครู เวลาที่เราไม่อยู่ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
อาจารย์คะ แป๊บนึงค่ะคือ เราสอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ คือคงมีการเข้าใจผิดพลาดทางเอกสารนิดหน่อยอะจ้ะ จริงๆแล้วพวกเธอผ่านได้อยู่หอนี้
ว่างั้นผมเอากระเป๋าไปเก็บนะครับ ห้องไหนครับ
ห้องไหนอะไรเธอเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
เอา
งานนี้เฉพาะสี่คนนี้เท่านั้นจ้ะ
ผมอยากให้อาจารย์เรนเนี่ยช่วยรวบรวมนักศึกษา สี่ คน สี่ กรุ๊ปเลือดนะครับ เอามารวมไว้ในห้องเดียวกัน จากนั้นเนี่ยก็คอยสังเกตพฤติกรรมให้ผมอย่างละเอียดเลย เราคงจะต้องคุยกันทุกวันนะครับ ไม่รู้ว่าจะรบกวนอาจารย์เรนมากเกินไปหรือเปล่า
รู้หรือไม่มีงานวิจัยพบว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดจะมีนิสัยพื้นฐานที่แตกต่างกัน กรุ๊ป โอ เป็นคนร่าเริง ถึงภายนอกจะดูโก๊ะโก๊ะแต่ถ้าตั้งใจทำอะไร ก็มักจะตั้งใจทำจนสำเร็จ กรุ๊ป เอ เป็นคนเรียบร้อย ใช้ชีวิตตามกรอบ ขี้เกรงใจ และก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น กรุ๊ป บี เป็นคนมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นผู้นำ ตรงไปตรงมา กรุ๊ป เอ บี เป็นคนไม่ค่อยแสดงอารมณ์ ชอบพูดตรงๆ เลยดูเหมือนคนเย็นชา บางคนอาจมีสัมผัสพิเศษ และนี่คือนิสัยทั่วไปของคนแต่ละกรุ๊ปเลือด อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ป ทางช่อง Workpoint Creative ที วี
เอานะไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เรื่องเตียงอ่ะมันแค่จุดเริ่มต้นค่ะ
อาจารย์คะหนูก็รู้นะคะว่าหนูผิด แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ตั้งใจนี่คะอาจารย์
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ปัญหาของหนู
เหลืออาจารย์มีปัญหาค่ะ
แบบนี้หนูไม่โอเคนะคะ หนูก็จะย้ายห้องเหมือนกัน
อยากรู้วิธีแก้ปะ ก็สลับห้องกันเองไง
เฮ้ย
นี่อาจารย์นบครับ อาจารย์มาคุมหอชายแทนอาจารย์เชนนะครับ
ห้ามนักศึกษาย้ายห้องกันเองโดยพลการ
ทำผิดครั้งเดียวนี่ไล่ออก ผมว่าโทษมันจะไม่แรงไปหน่อยเลยครับ
ก็คิดกันอย่างนี้สิมันถึงได้เละจะย้ายไปอยู่หอนอก
แล้วใครก็จะไปรู้หรอว่านายชอบอะไรอ่ะ
แล้วทำไมไม่ถามนะครับ
แล้วทำไมนายต้องขึ้นเสียงใส่ฉันด้วยเนี่ย
การที่เราย้ายมาอยู่หอ มันเป็นการสอนให้เรารู้จักอยู่ร่วมกับคนที่แตกต่างจากเรา
โอ้ยได้ใช้อาวุธเป็นครั้งแรก
โอ้แม่ หนูขออยู่หอนอกได้ปะ
เฮ้ย ไงดีเนี่ย